สวัสดีครับทุกคนวันนี้ครับบูมจะมาทำการรีวิวเจ้าเก้าอี้เพื่อสุขภาพนะครับ ADAM Dot.1 นะครับซึ่งเป็นเก้าอี้ที่บูมไว้ใจเลือกมาสำหรับการทำงานของบูมนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูก่อนเลยนะครับเริ่มจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับตัวล้อเขาให้มานะครับเป็นล้อเหมือนเป็นล้อยางแต่มันมีความแข็งอยู่นะครับซึ่งกระเบื้องในห้องบูมอ่ะเป็นกระเบื้องยางนะครับนี่เราลองและ เงียบกริบแถมไม่ทิ้งรอยไว้อันนี้คือปลื้มครับเพราะกระเบื้องเราไม่เสียหายถัดมาครับตัวขาครับเขาทำเป็นชุบโครเมียมมาเงาวับเลย แล้วก็ขึ้นมาอีกครับจะมีตัวปรับให้อยู่ตรงนี้ก็คือฝั่งขวามือของเรานั่นเองนี่นะครับซึ่งตัวปรับตัวนี้ครับจะ ใช้งานปรับสูงต่ำของตัวเก้าอี้ตอนนี้น่าจะสูงสุดนะครับอ่ะเดี๋ยวบูมลองเอาลงให้ดูเราต้องขึ้นไปนั่งก่อนนะครับ นี่ แล้วก็กดครับยกขึ้นเห็นไหม เห็นไหม อันนี้คือต่ำสุดนะครับ โอเคนอกจากจะปรับสูงต่ำแล้วตัวนี้ครับไว้ตัวล็อกเอนของเราอันนี้บูมไม่ได้ล็อก เลยเอนแบบนี้เห็นปะดันไปปุ๊บเอนเลยซึ่งตัวพิงหลังตัวนี้สามารถเอนได้ทั้งหมด135องศาครับอันนี้คือสุดแหละ นี่แต่นี้บูมไม่ได้ล็อกนะถ้าเราจะล็อกนะครับตบกลับเข้าไป นี่ปั๊บล็อกแหละเห็นไหมจะไม่ตามหลังเรามาคราวนี้เราต้องลุกเองแต่ถ้าเราดึงออกเห็นไหม นี่เขาจะตามตัวเราเลย นี่นะครับอันนี้คือสุดแล้ว ก็น่าจะประมาณเกือบตั้งฉาก ก็ประมาณนี้ขึ้นมาอีกครับก็จะเป็นตัวเขาเรียกอะไรที่พักแขนนี่ครับที่พักแขนก็จะมีตัวปรับปุ่มกดอยู่ตรงนี้กดปุ๊บดึงขึ้นได้ นี่นะครับอิสระเลย แล้วแต่ตำแหน่งที่เราชอบ ว่าแขนเราจะอยู่แบบไหนจะอยู่ท่าไหนนะครับเอาที่สบายของเราเลยนี่กดตรงนี้ถ้าไม่กดขยับไม่ได้นะครับ แล้วก็ด้านบนของตัวที่พักแขนครับสามารถปรับ แบบนี้ได้3ระดับก็คือเข้าหาตัวตรงกลางแล้วก็ออกนะครับ ก็แล้วแต่สไตล์ท่านั่งของแต่ละคนความสบายนะครับความเหมาะสมก็เลือกปรับกันเอาตัวนี้จะเป็นยาง มีความนิ่มไม่เจ็บนะครับเท้าแขน ได้เลยสบาย พักแขนกด ก็ไม่เจ็บ นี่ ส่วนตัวผ้านะครับเป็นผ้าตะข่ายนะครับอันนี้เอาใจสายคนขี้ร้อนนะครับเวลามีเหงื่อนะครับอันนี้คือช่วยระบายอย่างแน่นอนตั้งแต่ตัวเบาะตัวพิงด้านบนนะครับ เป็นผ้าตะข่ายหมดเลย ชอบนะครับโคตรสบายแล้วก็ด้านบนนะครับด้านบนตัวนี้เห็นไหมเขาปรับได้ แต่เราไม่ต้องปรับนะครับเพราะว่าเขาจะปรับตัวเขาเองให้เข้ากับ เขาเรียกอะไรสรีระท่านั่งของเราเห็นไหม คือแบบเราไม่ต้องทำอะไรเลยมีหน้าที่นั่ง นั่งอย่างเดียวนะครับ แค่นั้นเลย นี่ครับ ADAM Dot.1 ก็เดี๋ยวเราลองใช้งานให้ดูนะครับว่าบูมไปเที่ยวหนักๆจะเป็นยังไงและยังตัดต่องานได้หรือไม่ไปดูเลยครับ และนี่ก็คือการเดินทางท่องเที่ยวในแบบของผมนะครับ
หินนะทุกคน
ถ้าบอกว่าไม่เหนื่อยนี่มันคงเป็นไปไม่ได้ครับ ทั้งปีนเขาแล้วก็เล่น zipline แต่เจ้าเก้าอี้ ADAM Dot.1 ครับ ก็ยังคงทำให้ผมนั่งตัดต่องานต่อได้ ยังไม่พอนะครับ ผมก็เลยลองไปโรยตัว ปีนเขา เอาตัวเองเป็นเหนื่อยอีกครับปะทะกับน้ำตก อันนี้บอกเลยว่าโคตรเหนื่อยนะครับ แต่เจ้าเก้าอี้ ADAM Dot.1 ครับ มันก็ยังคงความสบายทำให้ผมสามารถนั่งทำงานตัดต่องานได้อีก นี่ครับ คือผลงานจากเจ้า ADAM Dot.1 ก็ลองดูกันนะทุกคนเก้าอี้เพื่อสุขภาพครับ